สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ หลายๆ ครั้งเรามานั่งทบทวนในชีวิตของเราว่า เพราะอะไรเราจึงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจการงานใดๆ ก็ดูไม่เป็นผลเท่าที่เราควรพึงประสงค์ เพราะอะไรมันจึงไม่ได้ผล จึงเป็นประโยชน์ความจริงก็คือ พวกเราส่วนใหญ่กำลังก่อวินาศกรรมการแสดงความปรารถนาที่แท้จริงของเรา โดยไม่เจตนา และมีเหตุผลสำคัญ 3 ประการสำหรับสิ่งนี้ พื้นที่ 3 ด้านที่สร้างพลังงานที่เราส่งออกไป และด้วยเหตุนี้จึงสะท้อนกลับมาที่เราเป็นประสบการณ์ และสถานการณ์ในชีวิตของเรา และนี่คือเหตุผลหลัก 3 ประการที่ทำให้เราแสดงออกไม่มีประสิทธิภาพ อุปสรรคสำคัญ 3 ประการ 1. ความเชื่อที่จำกัดโดยไม่รู้ตัว 2. การคิดในแง่ร้ายเป็นนิสัย และ 3. อารมณ์เชิงลบที่อัดอั้น โปรดทราบว่าพวกเขาทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาหมดสติ ซึ่งหมายความว่าเราไม่ตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ และด้วยเหตุนี้จึงไม่ทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราแสดงออกมาในชีวิตของเราโดยสิ้นเชิง มาสำรวจแต่ละสิ่งเหล่านี้โดยละเอียดยิ่งขึ้น นักศึกษาทราบหรือไม่ว่า ความเชื่อที่จำกัดโดยไม่รู้ตัวส่งผลกับเราอย่างไรบ้าง บางทีเหตุผลที่ใหญ่ที่สุด ที่พวกเราหลายคนไม่แสดงความปรารถนาที่แท้จริงของเราก็คือ ความเชื่อที่จำกัด โดยไม่รู้ตัวของเรา ความเชื่อของเรามีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในสิ่งที่เราสามารถแสดงออกได้ และความจริงที่น่าเศร้าก็คือ เรามักไม่รู้ถึงความเชื่อส่วนใหญ่ของเรา โดยพื้นฐานแล้ว พวกเขาไม่ได้สติ และทำหน้าที่เหมือนโปรแกรมที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทำงานบนระบบนำร่องอัตโนมัติ ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างสีสันให้กับการรับรู้ของเราเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นกำลังสร้างและจำกัดความคิดและความคาดหวังของเรา ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในการสร้างความเป็นจริงของเรา และเราจะต้องประหลาดใจกับความเชื่อของเราเพียงไม่กี่ข้อที่เราคิดขึ้นเองจริงๆ เช่น จากประสบการณ์ การสังเกต และการวิเคราะห์ของเราเอง ความจริงก็คือว่า ความเชื่อส่วนใหญ่ของเรานั้น เรารับมาจากสังคมและพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้มีอำนาจอื่นๆ และที่แย่กว่านั้นคือ เรารับรู้เพียงลางๆว่า ความเชื่อส่วนใหญ่ที่ตั้งโปรแกรมไว้ในใจของเรา และรู้ว่าความเชื่อเหล่านี้หล่อหลอมความคิดและความคาดหวังของเราอย่างลึกซึ้งเพียงใด และด้วยเหตุผลนี้ กฎแห่งแรงดึงดูดจึงกำลังกำหนดความเป็นจริงของเรา หากเราต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสำแดง เราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงบทบาทที่สำคัญที่ความเชื่อมีต่อการแสดงความเป็นจริงของเรา และเราต้องแทนที่ความเชื่อที่จำกัดแบบเก่าด้วยความเชื่อใหม่ที่มีอำนาจมากขึ้น หากต้องการสำรวจหัวข้อต่อไปนี้ในเชิงลึกยิ่งขึ้น โปรดศึกษากฎแห่งการดึงดูดที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน การคิดในแง่ร้ายเป็นนิสัย สาเหตุหลักอีกประการที่ทำให้เราก่อวินาศกรรม การแสดงความปรารถนาที่แท้จริงของเราโดยไม่เจตนาคือ การคิดในแง่ร้ายจนติดเป็นนิสัย พวกเราส่วนใหญ่แทบไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเพียงใด มันเป็นนิสัยร้ายกาจที่เรารู้ตัวดี สักวันหนึ่ง เมื่อเราตั้งโปรแกรมตัวเองใหม่ ให้เป็นคนมองโลกในแง่ดี ความคิดในแง่ร้ายที่แผ่กระจายไปทั่วของเพื่อนสมาชิกในครอบครัวของเราจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างเจ็บแสบ และเราก็จะต้องตกใจ คนมองโลกในแง่ร้าย มองเห็นความยากลำบากในทุกโอกาส ผู้มองโลกในแง่ดี มองเห็นโอกาสในทุกความยากลำบาก พวกเราส่วนใหญ่ใช้เวลาอย่างไม่น่าเชื่อ ไปกับการกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่พลาดผิด และกลัวสิ่งที่เลวร้ายที่สุดโดยไม่รู้ตัว หากได้รับความสนใจจากเรา จิตใจที่มีเหตุผลของเราจะปกป้องแนวทางอย่างเหนียวแน่น โดยยืนยันว่าเหมาะสมแล้วที่จะทำเช่นนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาและอยู่อย่างปลอดภัย น่าเศร้าที่ตามกฎแห่งการดึงดูด วิธีการนี้เพิ่มโอกาสที่เราจะได้สัมผัสกับสิ่งที่เราต้องการหลีกเลี่ยงอย่างแท้จริง ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตาม เรากำลังสร้างความเป็นจริงด้วยความคิด ความเชื่อ และความคาดหวังของเรา เมื่อเราเลิกคาดหวังกับปัญหา และเริ่มคาดหวังกับสิ่งที่ดีที่สุด เช่น ผลลัพธ์ที่เราต้องการ สิ่งต่างๆ จะเริ่มไปในทิศทางของเรามากขึ้นและบ่อยขึ้น และเราจะแปลกใจว่า สิ่งต่างๆ จะเริ่มดำเนินไปอย่างราบรื่นได้อย่างไร นี่เป็นคำยืนยันที่ดูงี่เง่าว่า ถ้าเราพูดซ้ำบ่อยๆ จะช่วยปรับโปรแกรมตัวเองให้เป็นคนมองโลกในแง่ดี และดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต แปลว่า เราปรารถนาสิ่งใด ต้องการสิ่งใด เราต้องพูดซ้ำๆ จนสมองของคุณนั้นเชื่อ และกฎแห่งการดึงดูดจะทำงานภายใต้ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี ทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าทาง แล้วเราจะได้รับทุกสิ่งที่เราต้องการและอื่นๆอีกมากมาย เพราะเราอยู่ในแนวเดียวกับความมั่งคั่ง อารมณ์เชิงลบที่อัดอั้น สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้เราดึงดูดความทุกข์ยากที่ไม่พึงปรารถนาเข้ามาในชีวิตของเราโดยไม่ได้ตั้งใจและทำลายการแสดงความปรารถนาที่แท้จริงของเราคืออารมณ์ด้านลบที่อดกลั้น สิ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คืออารมณ์ด้านลบบางอย่างที่พวกเขาเคยประสบจากเหตุการณ์ที่มีประจุไฟฟ้าสูงในอดีตอาจยังคงสร้างปัญหาให้กับพวกเขาโดยวิธีที่ละเอียดอ่อนและร้ายกาจ บ่อยครั้งที่พวกเราหลายคนยึดมั่นเช่นระงับอดกลั้นอารมณ์ด้านลบจากประสบการณ์ชีวิตที่อัดแน่นไปด้วยอารมณ์เช่นความโกรธความหงุดหงิดความขุ่นเคืองความกลัวความนับถือตนเองต่ำและอื่นๆอีกมากมาย อารมณ์เหล่านี้เป็นพลังงานด้านลบที่ติดอยู่ในร่างกายของเราซึ่ง รบกวนการทำงานที่เหมาะสมของร่างกายด้านพลังงานของเรา ซึ่งสามารถแสดงออกมาเป็นความผิดปกติโรคภัยไข้เจ็บและความเจ็บปวดในร่างกายได้ และอารมณ์ที่ติดอยู่เหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นพลังดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่คล้ายคลึงหรือเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ดั้งเดิมที่สร้างอารมณ์ที่ติดอยู่ตั้งแต่แรก ซึ่งหมายความว่า เราจะสร้างปัญหาในชีวิตของเราซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่รู้ตัว ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานและความทุกข์ยากส่วนใหญ่ในชีวิตของเราเกิดจากพลังงานทางอารมณ์ด้านลบที่ติดอยู่ในตัวเรา ข่าวดีและโชคดีก็คือเราสามารถปลดปล่อยอารมณ์ที่ติดอยู่ออกไป อาการไม่พึงประสงค์ต่างๆมักจะหายไปจากชีวิตของเรา คุณผู้ฟังท่านคะ การตระหนักถึงเหตุผลสำคัญ3ประการเหล่านี้ คือที่ก่อวินาศกรรมการแสดงความปรารถนาที่แท้จริงของเราอย่างกระตือรือร้นเป็นขั้นตอนแรกสู่การแสดงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่เอาละสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งติดตามงานสอนของครูที่ครูถ่ายทอดแนวการฝึกฝนพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต การรู้จักตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเราครูเรียกว่าญาณบารมีหรือเทวดาประจำตัวของเราที่เหลือ เราจำเป็นต้องสังเคราะห์ข้อผิดพลาดต่างๆที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายในการฝึกฝนจิตวิญญาณได้ไกลมากยิ่งขึ้นและนี่คืออุปสรรคสำคัญ3ประการที่เราต้องทบทวนชีวิตของตัวเราเองนั่นก็คือ 1. ความเชื่อที่จำกัดโดยไม่รู้ตัว 2. การคิดในแง่ร้ายเป็นนิสัยและ 3. อารมณ์เชิงลบที่อัดอั้น ขอทุกท่านทบทวนตนเองและมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างยอดเยี่ยมและสุดยอด ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้ครูจะผลิตคลิปดีๆทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือขอทุกท่านมีความสุขในทุกๆวินาทีค่ะ